สวัสดีและสวัสดี ทุกคน ปากไม่แดงไม่มีแรงไลฟ์สดเมื่อกี้มันค้าง ผมขอตรงนี้เข้ามาหรือยังนะทุกคน ผมใช้ร้านอาหารตรงนี้ ขออนุญาตบาดคำสถานที่ ถ้าเพลงต้องโดนลิขสิทธิ์โดนตัดเสียงก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่าเป็นเพลงสากลนะ เข้ามาแล้ว ผมเห็นคุณแล้วผมเห็นคุณแล้วนะ ผมเห็นคุณเข้ามาแล้วหนึ่งคนแรกแล้วนะครับ3แล้วนะฮะโอเคครับแชร์วนไปก่อนนะทุกคน ผมมีข่าวดีมาบอกว่า ผมจะทำกล่องสุ่มนะฮะที่จริงอยากจะทำไหสุ่มแต่ในไหมันใส่รถไปไม่ได้ เพราะว่าจะแจก Fortuner ตอนนี้มีผู้สนับสนุน เจ้าของ แบรนด์สินค้าชื่อดังนะครับ แบรนด์กาแฟ ขอกาแฟนะครับ มีไหม ผมมีแบรนด์กาแฟ จะเป็นสปอนเซอร์หลักให้ผมนะครับนี่คือ อ่านว่า พิเซ่ ฮะ ริเซ่ได้หรอ พี่ตัวพี่หรือตัวพี่ตา ริเซ่ เจ้าของสปอนเซอร์ผม นะครับตอนนี้จะสนับสนุน รถ Fortuner ให้ผม1 คันนะครับ เพื่อเอามาทำกล่องสุ่มนะฮะ คุณสนใจไหมอย่าบอกแห้งเดี๋ยวก็สิหัวขวนข่อยเขาไม่กินเข่าได้เนี่ย เขาบอกแห้งมาได้เนี่ยข่อยตื่นเต้นเขาบอกเฮ็ดเขาบอกเคยเฮ็ดกล่องสุ่มมันเอียงมากล่องสุ่มสุ่มเอียงสุ่มขังไก่บอกว่ารู้เรื่องอย่างนี้ นะ อยากได้ Fortuner ไหมฮะ FC คุณประจักษ์ชัย เราจะใช้เวลา1 เดือน พอไหมทันไหม ในการ รวบรวมชื่อคนหนึ่ง ในจำนวนนี้นะแล้วก็แจก เอื้ออารีสวัสดี พระยงสวัสดี ทุกคนแชร์วนไปก่อนนะฮะ ผมจะบอกว่า คุณปราโมทโอเคปราโมทโอเคนี่คือพี่ปราโมทใช่ไหมไม่ผมยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับพี่ปราโมทนะฮะถ้าทุกคนแชร์ไปนะฮะ ผมจะมีเสื้อมาแจกด้วยแล้วก็มีทองคำจริงนะไม่ใช่ทองหยอดนะไม่ต้องหยิบนะคือทองจริงๆนะ แล้วมาเอื้อมพรคุณสนใจไหม ที่จะได้มีรถ Fortuner ขับคันละ 1.5 ล้าน ถ้าคุณสนใจคุณติดตามผม ภายในเดือนนี้ เดือนเดียวเราแจกเลยนะ เราไม่ยืดเยื้อนะเอาเดือนเดียวแจกเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมานั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านใหญ่โตมโหฬารมากผมอยากบอกว่าผมเป็นร้านไหนนะ นี่ครับผมจะไปกินข้างทางมันก็ไม่สมฐานะของผมนะผมต้องกินแบบวันหนึ่งก็ต้องกินข้าวมือละ 4-5 พันอ่ะต่อคาบอ่ะถ้าจะไปกินร้านลงร้านลาบเนี่ยมันก็ไม่ใช่วิธีที่ คนระดับประจักษ์ชัยต้องไปนั่งกินนะครับเพราะว่า1ยุง2เสียงรถเสียงลาซึ่งผมก็ มันก็อัปเกรดนิดนึงอ่ะทุกคนขนาดผมจะแจกรถผมก็จะแจกรถกิ่งนะเมื่อกี้เนี่ยผมเปลี่ยนใจผมขอสปอนเซอร์ผมเลย แจก Fortuner 1.5 ล้าน นะ1.5 ล้านนะครับแถมล้อแม็กด้วยติดฟิล์มให้ด้วยประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะทุกคน พร้อมหรือยังครับ สนใจ เอาอย่างเงี้ย ผมไม่รู้หรอกว่าคนจะดูผมตรงนี้กี่คนนะ ไม่ได้มายนะผมไม่ได้เป็นเน็ตไอดอลนะ ผมไม่ได้เป็นเน็ตไอดอลผมไม่ได้เป็นดาราดัง ปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วก็แชร์วนไป ว่า ผมจะทำกล่องสุ่ม ทำกล่องสุ่มนะครับ ทำกล่องสุ่ม ให้ FC แล้วก็เสี่ยงดวงกันเข้ามา Fortuner 1 คันนะครับ Fortuner 1 คันถ้าคุณสนใจคุณพิมพ์คำว่า ไหสุ่ม ไหสุ่มนะฮะ ไหสุ่มดีกว่า ไหสุ่มนะฮะถ้าพิมพ์เข้ามาไหสุ่มนะครับ ใครพิมพ์เข้ามาผมจะมีรางวัลให้ เป็นรางวัลนะฮะคุณติ๊กอรไทยเป็นรางวัลน้ำใจจากผมก่อนนะฮะเพื่อที่จะเป็นการ mark ว่าผมจะแจกรถ Fortuner ภายใน1 เดือนภายในเดือนนี้นะ เดี๋ยวผมเตรียมกล่องแล้วนะเตรียมกล่องแล้วเราจะบอกราคากล่องไปเลยไหม นะ เนี่ยเราจะบอกราคากล่องไปไหมฮะ ไหสุ่มมาแล้วครับคุณประธานสีโคตรคุณติ๊กอรไทย ไหสุ่มนะครับถ้าคุณพิมพ์คำว่าไหสุ่มเข้ามานะครับสนใจค่ะ ไหสุ่ม ผมจะทำ แจกเงินกินข้าวก็เนี่ยตกงานเบ็ดเบ็ดเอาเลขที่บัญชีมาเลยเบ็ดมึงเยอะๆเอามาเลยโอนให้ตอนนี้เลยบ่เกิน200เด้ คุณเปรี้ยวจังไหสุ่มคุณไทยอินดี้ไหสุ่ม เอาอย่างนี้ครับ ไหสุ่มผมมีมูลค่าอยู่ในกล่องนะครับ มีมูลค่า 1,600 บาท 1,600 บาทในไหสุ่มผมนะฮะ แต่ผม คิดให้คุณที่รักทุกคนในราคา 1,000 บาท 1,000 บาทเพื่อที่จะลุ้น Fortuner 1 คัน เป็นของสมนาคุณไหสุ่มถูกต้องไหมครับตามนี้นะฮะ บอสผมตามนี้นะครับมีกาแฟ มีสบู่มี ไฟเบอร์ มีไฟเซอร์แล้วก็โมเดอร์นาด้วยไหม มีแต่ไฟเซอร์ มีไฟเซอร์ มีไฟเซอร์มีสบู่ไหทองคำมีสบู่ไหทองคำมีไฟเซอร์ไหทองคำมี gift set ไหทองคำ มูลค่า 1,600 บาท มูลค่า 1,600 บาทนะครับผมแต่ คุณมีสิทธิ์ได้ รถ Fortuner 1 คัน Fortuner 1 คันครับ มือหนึ่งนะครับไม่ใช่มือสองที่ผมขี่นะครับ นะครับมือหนึ่งนะครับมูลค่า 1,500,000 บาท รวมพรบ 1,500,000 บาท ห่วยเบียดเอาเลขที่บัญชีมาเลยบอกเบียด มึงเอากูเลยบอกเฮ้ยเบียด เอาสิเอาก็จะแจกให้แจกนมผงเด็กแน่ เกิดหน่อยเด็กแรกเกิดโอเคผมจะแจกฮอดนมผงเด็กแรกเกิด นะ ผมจะแจกนมผงเด็กแรกเกิดด้วยเดี๋ยวออฟชัยเอาเลขที่บัญชีมาให้ด้วยเอาออฟเดี๋ยวหลุดเอาโทรศัพท์สีขาวๆมาให้นะให้เพราะว่า K-Bank มันอยู่ในเครื่องนั้น เพราะว่าเครื่องนี้เหลืออยู่200โอนไม่ได้เหลือ200โอนไม่ได้นะค่านมนะ ออฟ เอาตังค์มาเอาตังค์มา ถ้างั้นคุณเอานี้ไปก่อน นะทุกคน ผมมีเงินสดอยู่ ถ้าคุณอยู่แถวลำลูกกา คุณมาที่นี่ฮะทุกคน3 4 5 6 7 8 9เหลืออยู่นี่กดมา10,000เนี่ย ว่าสิมาเลี้ยงเขา อัน FC ผม กดมา10,000ก็ใส่เงินมือละหมื่นพอแล้วไม่เป็นไร ถ้าใช้เงินไม่หมดหมื่นเมียไม่ให้เข้าบ้าน จริงๆถือว่าต่ำกว่ามาตรฐาน คือผมใช้เงินวันละ 2-3 หมื่นไงถ้าเมียให้งานมา10,000แล้วยังเหนือกลับไปมันด่านะ เพราะถือว่า คุณออกมาทำไมถ้างั้นนอนอยู่บ้าน คือว่าเป็นการดูถูกตัวเองไม่ได้นะครับคุณ คือตอนนี้นะ คน เลขที่บัญชีเอาขึ้นมาไว้เลยเดี๋ยวผมสุ่มแจกไปเลยนะ ผมไม่ได้เอา KBank ผมมาเพราะว่าเครื่องนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะแบตผมเหมือนเนี่ยแบตผมเหมือนเนี่ยแบตเหมือนนะครับเนี่ยแบตกดจะไหนก็บ่ขึ้นเนี่ยแบตเหมือน เอาไปหน้าบริษัทได้ไหมคะอาจารย์ธเนศ อยู่ไสแล้วนะธเนศ เอาสิเอาสิซะผู้ใดว่ามีเงินซื้อข้าวกินหรือว่าบ่มีเงินอัน นมแรกเกิดเจ้าปักหมุนมาเลยขอสิไปแจกเลยเนี่ยเอาขอสิไปแจกคนละ 2,000 เลยเนี่ยบอกมาเลยเอาสิไหมให้คนละ 2,000 นะฮะคนละ 2,000 นะฮะบอกมาเลยนะอยู่แถวไหนนะคนละ 2,000 แรกก่อนนะฮะคือแค่นี้ก่อนนะครับ5 คนเท่านั้นนะครับเพราะกดมา10,000เดียวนะครับหมดแล้วหมดเลยเพราะเมียให้ใช้วันละหมื่นขอบอกถ้ายังไม่หมดหมื่นห้ามเข้าบ้านถือว่าเป็นการดูถูกเมียมาก นะโอ้ยบางทีขึ้นมาไว้แต่ว่าติ๊กอรไทยไหมโอ้ยอยู่ใสก็บอกเนี่ยทุกยากปากมองอย่างก็บอกเหตุผลกันไหมนะเฮ้ย นี่อย่างมันไม่ได้เสียเอาอย่างเดียวเว้ย กล่องสุ่มนะฮะ เราจะมีกาแฟ ริเซ่เนี่ย ผมเจอเจ้าของแบรนด์เลยใจดี ทุ่มทุนสร้าง อยากจะให้แบรนด์นี้เกิดอยากจะให้ผมทำ PR ให้อยากจะให้ผมมาเป็น เจ้าของแบรนด์ร่วมด้วยไหสุ่ม พิมพ์คำว่าไหสุ่มครับสุภัตตาว้าย เขามาหลายแต่นอกมาเนี่ยเปรี้ยวจังเลขบัญชีเพราะจะบอกว่าเลขที่บัญชีเท่านั้นมากคักเนาะสูเนาะจะไม่สูมากได้เนาะอันบักเบสเนี่ยนะผ้ากอนมูเลยเนี่ยบักเบสเนี่ย เอากอนมูแล้วบักเบส เบสเอาจักลอยผมอยู่พัทยาไปบ่ได้ครับ ตัวเสียวจักลอยเบสเงินซื้อเขา3 หรือ 2อย่าโลภถ้าโลภเมื่อไหร่เธอเดียว เอาหมื่นๆก็ได้เด้แต่ว่ามันสิบาปหมายความว่ามันบ่ได้หมู่อื่นบ่ได้ไทยอินดี้ ค่าตรวจโควิดเท่าไหร่ล่ะค่าตรวจโควิดนะ คือมาอยากกูเสียนอกบัดนี้ไทยรัฐ ติรัฐติรัฐอยู่ไหนติรัฐ ที่ติรัฐอยู่ที่ไหนครับที่ติรัฐ มีสุรัน มีสุมรำมีสูงรำเอามาครับ ถ้าบอกว่าแจกเงินเนี่ยมาไวจังเลยเนาะ เอา มีอยู่ 9,000 9,700 ไอ้ 9,300 ค่านมเด็กค่ะค่านมเด็กได้ก่อนนะค่านมเด็กอยู่ที่ไหนจ๊ะ ค่านมเด็กกล่องละเท่าไหร่จ๊ะ ขาดรายได้โอเค ปาด อยากได้เงินขวัญถุง มาเด้อขวัญเอ้ยหายสุ่ม หายสุ่มครับทุกคน1 2 3 4 5 6 7 8 9เมื่อกี้ซื้ออย่างว่าหมดไป700ออฟ กดมา10,000ซื้ออย่างไปวะ ซื้ออย่างวะออฟ หายสุ่มนะฮะ หายสุ่มนะทุกคน300เห็นไหมครับ เจ้าเอิญคนขับรถข่อยไม่แน่นั่น อันออฟเพื่อนผมนั่นมันเป็นทั้งคนขับรถอยู่ในรถผมแล้วบอกว่าให้เอามือถือผมมาเครื่องสีขาว ผมจะโอนเงินให้ลูกค้าผม ไม่ใช่โอนเงินให้กับ FC ผม นะค่านมเด็กแรกเกิดนะฮะ เอาเจ็กบาท ไหสุ่ม พิมพ์คำว่าไหสุ่มนะฮะ ผมจะแจกไปก่อนนะคนละ300นะฮะ แล้วแต่อาจารย์จะให้ครับ300